ครับสวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋รักกบ Channel นะครับ วันนี้ก็กลับมากัดขายรถคันนี้นะครับ ก็คันนี้ก็สี่แสนเก้ามาเอาเลยนะครับ ภาพเก่าๆนะครับรถคันนี้ <laughs> รถ รถมันเก่ามากครับ ตกลงมันเก่ามากครับคันนี้ ก็ของเขาอยากกับขายนะครับ คนตีไก่ขายให้นะครับ เอาไป บำรุงเองเด้อคันนี้นะครับ นี่มัน มันเก่ามากเลยครับคันนี้ เนี่ย คันนี้มันเก่ามากเลยครับ สนใจยังไงใครสนใจมาเอาได้นะครับคันนี้ นะครับ ขายสี่แสนเก้ามาเอาได้เลยครับคันนี้ ก็กะดูครับร่องรอยมันสักติเอาไปดิฟดิฟแล้วเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับภายในครับ นี่ครับ ภายในครับ ขายได้ครับสี่แสนครับ มาเอาได้เลยครับ นี่ครับ มาเอาได้เลยนะครับ มาเอาได้เลย คันนี้ก็ของเปิดตัวนะครับ สนใจ สมบัติแม่ยายเนี่ย <laughs> คันนี้มันพังครับ น้ำมันหมดครับ น้ำมันหมดตัดไม่ติดนะครับคันนี้ ก็เลยกะขายให้นะครับ ก็ของเลยกะขายให้ แต่จะตีไม่รู้ว่าขายจริงไหมก็ของก็ไม่ค่อยมาดูเลยครับคันนี้ นี่ครับ ก็ก็เกิดไม่มีตรงนี้ก็ มองเห็นนะครับ ว่าเกียร์ไหนเป็นเกียร์ไหน มันติดอย่างนี้มันมองไม่ค่อยเห็นน่ะ มันไม่มีเกียร์ไหนเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันกับมองเห็นได้ยังไง นี่ครับรถคันนี้ กลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
กลับเลยแล้วก็
เสียใจ
ยังอะไร
หยิบหวยดิ
<laughs> โอเคนะครับ สนใจมาซื้อได้เลยนะครับคันนี้สนใจยังไงก็มาซื้อได้ เจ้าของขายสี่แสนนะครับมาเอาได้เลยครับ <laughs> ของขายสี่แสนเอาได้ โอเคครับ